สวัสดีครับ สวัสดีครับผมสวัสดี FC ทุกท่านนะฮะกับผมหรั่งป้ายแดงแต่งซิ่งครับทางช่อง Channel YouTube ช่องนี้ แล้วก็ทางแฟนเพจ Facebook หรั่งป้ายแดงแต่งซิ่งนะครับเดี๋ยววันนี้ผมพามาเดินชมรถอีกหนึ่งคันที่แต่งเสร็จพร้อมส่งมอบนะครับกับคันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะครับที่ ไม่ต้องแต่งซิ่งมากนะครับแต่บอกได้เลยว่าสวยนะฮะเดี๋ยวผมพาเดินชมคันนี้กับโปร เบาะหนังนะครับกับรุ่น Space Cab 1.9 LDA คันที่อยู่ด้านหลังผมตรงนี้นะฮะเดี๋ยวผมพาเดินชมว่าโปรนี้สิ่งที่ได้กับโปรนี้มีอะไรบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวพาเดินชมฮะกับหรั่งป้ายแดงแต่งซิ่งวันนี้ครับสำหรับรถคันนี้ที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ค่อนข้างขายดี และก็สีนี้ก็เป็นสีที่ ขายดีอันดับต้นๆนะฮะเพราะรุ่นนี้มีแค่3สี ขาวมีบรอนซ์เงินและก็สีดำเท่านั้นนะครับ สำหรับการตกแต่งรถคันนี้นะครับ คันนี้ก็คือเป็นโปรเบาะหนังนะครับ โปรเบาะหนังสำหรับรถ รุ่นนี้นะครับแล้วก็สำหรับแต่งเสร็จพร้อมส่งมอบเคสนี้นะครับสิ่งที่ ได้โปรเบาะหนังมีอะไรบ้างแล้วก็สิ่งที่เพิ่มเติมจากโปรเบาะหนังมีอะไรบ้างที่ผมพาเดินชมและอธิบายสำหรับคลิปนี้นะครับสำหรับลูกค้าที่กำลังมองหาการตกแต่งรถอยู่นะครับ นี่ สำหรับคันนี้นะครับ ที่เห็นอยู่ตรงนี้เริ่มต้นก็คือฟิล์ม คันนี้ก็คือติดตั้งฟิล์มเขียวใสนะครับ โทษทีครับฟิล์มฟ้าใส ฟิล์มฟ้าใสก็คือมิติของฟิล์มก็จะออกเป็นโทนสีเขียวสีฟ้าผสมกันนะครับโดนแดดเยอะก็จะออกเป็นโทนฟ้าๆหน่อยถ้าแดดไม่แรงแบบนี้ก็จะออกเป็นโทนสีเขียวนะครับฟิล์มแบบนี้ก็คืออยู่ในเงื่อนไขโปรโมชั่นนะครับโปรโมชั่นที่จัดให้ทุกโปรก็คือสามารถเลือกฟิล์มแบบนี้ได้เลยนะฮะไม่มีการเก็บเงินเพิ่มเงินใดๆทั้งสิ้น สำหรับล้อคันนี้ ก็คือที่เห็นอยู่ก็คือเป็นล้อ CE 28นะครับ นี่ฮะ ล้อ CE 28ขนาดความกว้าง 9.5 นิ้วนะครับคันนี้ล้อนี้ก็คืออยู่ในเงื่อนไขโปรโมชั่นเช่นเดียวกันนะครับ แต่ ขนาดยางคันนี้ก็คืออยู่ที่ซีรีส์255 50 255 50 ไซส์แบบนี้ก็คือต้องเพิ่มเงินจากโปรโมชั่นนะครับ เพราะโปรโมชั่นผมจะใส่ซีรีส์ด้านหน้าคือ245 45 ด้านหลังก็คือใส่ซีรีส์275 40 แต่คันนี้ก็คือใส่ซีรีส์255 50 เท่ากันทั้ง4ล้อและขนาดความกว้างของล้อคันนี้ก็คืออยู่ที่ 9.5 นิ้วทั้ง4ล้อเช่นกัน ด้านหน้า นี่ฮะ ด้านหน้านะครับก็คือโหลดหน้าลงมา1นิ้วครึ่งนะครับ สเต็ปแบบนี้ก็คือหน้าจะเชิดนิดๆนะครับด้านหลัง โหลด3นิ้ว อันนี้ก็คือน่าจะเชิดนิดๆนะครับสำหรับสเต็ปแบบนี้แต่บอกได้เลยขับดีนะครับแบบนี้ ข้างหน้าไม่กระแทกมากเวลาคุณขับผ่านเนินผ่านหลุมสเต็ปแบบนี้ก็คือใช้งานดีครับแบบนี้นะฮะกับยางที่ไซส์แบบนี้สำหรับลูกค้าที่กำลังมองหาทรงการจัด แต่งรถผมว่าทรงนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งทรงนะครับที่ลูกค้า ให้การตอบรับแล้วก็ ขับดีนะครับสำหรับในการที่จะนำไปใช้งานนะครับแบบนี้ ส่วนด้านในก็คือโปรเบาะหนังก็ต้องมีเบาะหนังนะครับ นี่ฮะ นี่คือเบาะหนังนะครับเบาะหนัง ตามโปรฮะก็คือเราเปลี่ยนเบาะหนังให้ทั้งหมดเลยนะครับ ก็คือกรณีที่ลูกค้าเลือกเบาะหนังเราก็จะเอาเบาะผ้าเดิม ที่ ติดรถ ล้อออกให้หมดนะครับเอาแค่ฟองน้ำแล้วก็คือหุ้ม เบาะหนังที่เราสั่งเย็บใหม่ให้นะครับนี่ฮะอย่างคันนี้ก็คือใส่ตะเข็บเป็นตะเข็บสีแดงนะครับเดินด้ายสีแดงหมด รวมกระทั่ง เบาะแคปเราก็ทำให้ใหม่นะครับ ใส่เป็นลายเดียวกับ ตัวเบาะคนนั่งเลยนะฮะเบาะแคปนะครับเดินด้ายสีแดงให้นะครับ รวมกระทั่งตรงแผงประตู แล้วก็จัดการให้เช่นเดียวกับ เบาะเลยฮะก็คือทุกอย่างก็คือจะลงตัว เข้ากันหมดเลยนะครับสำหรับลูกค้าที่เลือกโทนเบาะหนังนะครับโปรเบาะหนังแบบนี้นี่ฮะ เราจัดให้ ตามโปรโมชั่นนะครับ สำหรับ โปรเบาะหนังสิ่งที่ได้อีกนะครับก็คือด้านหลังแบบนี้ ด้านหลังก็คืออยู่ที่ความชอบนะครับอย่างคันนี้ก็คือเราถอดกันชนหลังออกใส่ค้ำหลบป้ายให้อันนี้ก็คืออยู่ในเงื่อนไขโปรโมชั่น และท่อซิ่ง ก็คืออยู่ที่ความชอบเช่นกันนะครับถ้าลูกค้าชอบเสียงดัง ทุ้มๆหน่อยก็เป็นออกท้ายแบบนี้นะครับหรือว่าจะออก หน้าเพลาเสียงก็จะใสๆหน่อยเวลายกคันเร่งเสียงเวลาคลายมันก็จะเสียงดังนะครับหรือว่า ชอบท่อเงียบแล้วก็ใส่ท่อเดิมได้เลยนะฮะตรงนี้อยู่ที่ความชอบของแต่ละบุคคลนะครับ เนี่ยอย่างคันนี้ ใส่ยาง255 50นะครับ ล้อ9นิ้วครึ่งก็จะมีล้นออกนอกตัวถังนิดๆนะครับแต่ล้นไม่เยอะล้น แบบสวยงามนะครับไม่ได้น่าเกลียดแบบล้นโอเวอร์นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งมุมนะครับของรถคันนี้ ผมว่าคันนี้ค่อนข้างสวยนะครับสีบรอนซ์เงินตัดกับฟิล์มสีฟ้าแบบนี้ก็ค่อนข้างจะลงตัวนะครับสำหรับลูกค้าที่กำลังมองหาแนวทางการแต่งรถนะครับ แต่งแบบนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางที่ อาจจะถูกใจสำหรับลูกค้าที่กำลังมองหาการแต่งอยู่นะฮะนี่ฮะ กับกระจังหน้าโมเดล 2022 ก็เป็นอีกหนึ่ง รุ่น ที่ขายดีนะครับ ไม่แพ้รุ่น 4 ประตูเลยนะฮะสำหรับรุ่นแคป LDA แบบนี้นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่ทำเรื่องเข้ามาแล้วกำลังรอรถรุ่นนี้อยู่ก็ รอนิดนึงนะครับเดือนนี้อีซูซุแจ้งว่ากำลังการผลิตก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ ก็จะให้เพียงพอต่อ ความต้องการของลูกค้าที่ทำเรื่องเข้ามานะครับตรงนี้สำหรับลูกค้าท่านใดที่ยังไม่ทำเรื่องนะครับแล้วมี โครงการว่าจะใช้รถก่อน สงกรานต์นะครับเพื่อที่จะนำรถขับกลับบ้านก็ต้องรีบนิดนึงนะครับเพราะถ้าเดือนนี้ลูกค้ายังไม่ทำเรื่อง เมษายังไงก็ไม่ทันนะครับเพราะรถตัวนี้ ผลิตมาไม่เพียงพอต่อความต้องการนะครับ บางสีบางรุ่นนะครับ บางรุ่นอาจจะรอนานบางรุ่นอาจจะได้เร็วนะครับตรงนี้อยู่ที่ โรงงานนะครับว่าเขาผลิตรุ่นไหนเยอะนะครับ ตรงนี้ก็เดี๋ยวลูกค้าท่านใดสนใจ หรือต้องการรายละเอียดตรงนี้ก็ ทักเข้ามาสอบถามทักทายได้เลยฮะเดี๋ยวผมเข้าไปตอบรายละเอียดให้ทุกคอมเมนต์ทุกช่องทางที่ลูกค้าถามเข้ามานะครับ ก็ตอนนี้ก็คือพยายามจะ ทำรถแล้วก็หารถส่งมอบให้ตามที่ลูกค้าทำเรื่องเข้ามานะครับ แล้วลูกค้าที่ ยังกำลังจะทำเรื่องผมก็พยายามทำเคสของไฟแนนซ์ของลูกค้าให้ผ่านตามเงื่อนไขตามที่ลูกค้าต้องการเนาะอยากใช้เงินออกรถเท่าไหร่อยากผ่อนเท่าไหร่ก็พิมพ์คอมเมนต์มาได้เลยฮะเดี๋ยวผมส่งรายละเอียดไปให้นะตรงนี้ก็พยายามตอบรายละเอียดตามที่ลูกค้า ต้องการนะครับ ต้องการรายละเอียดตรงไหนผมก็จะเข้าไปตอบตรงนั้นให้อยู่แล้วนะครับสำหรับ Space Cab LDA แบบคันนี้ดาวเริ่มต้นเท่าไหร่นะครับ เริ่มต้นใช้เงินออกรถเพียงแค่ 29,000 บาทเท่านั้นนะครับ ย้ำนะครับ 29,000 บาทลูกค้าก็สามารถตกแต่ง ได้แบบนี้นะครับ ไม่ค้ำสำหรับรุ่นนี้ก็ใช้เงินออกรถเพียงแค่ 59,000 บาทเท่านั้นนะครับ แต่การที่ไม่ค้ำต้องขอดูรายละเอียดดู ข้อมูลของลูกค้าดูคุณสมบัติว่า เพียงพอที่จะไม่ค้ำได้ไหมตรงนี้ต้องขออนุญาต โทรศัพท์สอบถามข้อมูลเบื้องต้นนะฮะเพื่อที่จะได้ทำเคสไม่พลาดนะครับทำให้แบบครั้งเดียวให้จบให้ผ่านเนี่ยโดยที่ลูกค้าไม่ต้องเสียเวลานะตรงนั้นนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ที่ยังไม่เคย ติดตามผมนะครับ ก็แวะเข้าไปดูในช่องได้ครับ มีรายละเอียดคอนเทนต์หลากหลายให้ลูกค้าได้พิจารณาดูแล้วการแต่งรถก็มีหลากหลายรุ่นให้ลูกค้าได้ดูนะครับ ตรงนี้เผื่อเป็นแนวทางในการตัดสินใจนะครับ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับ พบกันอีกทีคลิปหน้า EP หน้านะครับ ว่าผมจะส่งมอบรถคันนี้กับลูกค้าที่ไหนทำอาชีพอะไรนะครับ แล้วรถคันต่อไป เป็นรถคันไหนที่จะนำมารีวิวนะฮะแล้วก็ไปส่งมอบรถที่ไหนก็คอยติดตามได้เลยฮะกับหรั่งป้ายแดงแต่งซิ่งนะครับ ยินดีให้บริการนะครับ ไม่ว่าลูกค้าจะอยู่ที่ไหนนะครับ ขอให้ไว้ใจครับหรั่งป้ายแดงยินดีให้บริการนะครับสำหรับวันนี้ครับบ๊ายบายครับผมพบกันอีกทีคลิปหน้า EP หน้านะครับ ว่าผมจะ ทำอะไรแบบไหนก็คอยติดตามได้เลยฮะกับหรั่งป้ายแดงแต่งซิ่งบ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ